สวัสดีครับ คลิปนี้เป็นการโอนเงินจาก True Money ไปของบัญชีธนาคารนะครับ แบบไม่ต้องเสียค่าธรรมเนียมนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราเข้าไปทำรายการใน True Money ก่อนนะครับ แบบนี้เสียค่าธรรมเนียมนะครับ เสียค่าธรรมเนียม 20 บาทต่อ 1 รายการนะครับ วิธีที่จะบอกนี้ไม่เสียค่าธรรมเนียมนะครับ เราต้องเข้าไปที่แอปแบงก์ของเราก่อนนะครับ ให้เราเข้าไปที่แอปแบงก์เลยนะครับ ผมจะให้โอนเข้าบัญชีกสิกรนะครับ เราก็มาที่กสิกรนะครับ หลังจากนั้นเราต้องมาที่สแกนนะครับ แล้วหลังจากนั้นเรามาที่สแกนรับเงินนะครับ รับเงินได้นะครับ เราต้องเป็นพร้อมเพย์นะครับ ถึงจะรับเงินได้นะครับ นั้นแอปนั้นต้องเป็นพร้อมเพย์นะครับ ถึงจะมี QR Code นะครับ อันนี้คือ QR Code ของเรานะครับ หลังจากนั้นเราบันทึกไว้ในเครื่องนะครับ อันนี้คือเราบันทึก QR Code ที่จะรับเงินไว้ในเครื่องแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ ให้เราเข้าไปที่แอป True Money นะครับ หลังจากนั้นให้มาตรงสแกนตรงนี้นะครับ กดไปเลย แล้วก็มาที่ตรงนี้นะครับ เพราะว่าอยู่ในรูปภาพของเราอยู่นะครับ อันนี้นะครับ ต่อไปเราก็ใส่จำนวนเงินนะครับ ว่าเราจะโอนกี่บาทผมโอน200นะครับ แล้วก็กดชำระเงินเลยนะครับ แล้วเรามาตรวจสอบความถูกต้องนะครับ ผู้รับใช่คนนี้หรือเปล่านะครับ ไม่มีค่าธรรมเนียมนะครับ00 บาทนะครับ หลังจากนั้นเรามายืนยันตรงนี้เลย ตรงนี้นะครับเขาบอกว่าทำรายการสำเร็จแล้ว ตอนนี้ก็ได้โอนไปที่บัญชีกสิกรเราเรียบร้อยแล้วนะครับ การโอนด้วยวิธีนี้ดีกว่าที่เราจะโอนจากแอป True Money โดยตรงนะครับ เพราะว่าการโอนจากแอป True Money โดยตรง เราต้องเสียค่าธรรมเนียม 20 บาทต่อครั้งนะครับ และเราต้องรอเงินเข้าธนาคารของเรานะครับ ประมาณ 2 ชั่วโมงด้วยนะครับ แบบนี้ไม่เสียค่าธรรมเนียม และไม่เสียเวลารอนะครับ ตอนนี้เงินก็เข้าธนาคารเรียบร้อยแล้วนะครับ คลิปนี้เป็นการโอนเงินจาก True Money Wallet ไปที่บัญชีธนาคารนะครับ โดยไม่เสียค่าธรรมเนียมและไม่ต้องเสียเวลารอนะครับ คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้นะครับ ขอบคุณครับ ฝากติดตามช่องผมด้วยนะครับ